สภาวะของร่างกายที่เกิดขึ้นจากการดูลม จะมีวิธีอยู่กับลมอย่างไรเจ้าคะ
จะต้องฝึกสติให้อยู่กับลมนะ ต้องฝึกสติให้อยู่กับลม สภาวะร่างกายเนี่ยมันเป็นตัวดึงอีกอย่างหนึ่งให้เราสติออกจากออกจากมันนะ ถ้าหากว่าเรา อยู่กับลมไม่ได้นะ ก็ให้มารู้ตัวทั่วพร้อมรู้อาการมันเป็นอยู่งั้นนะ สภาวะทางกายนี่ถ้าหากว่าเราอยู่กับลมไม่ได้นะ ให้มารู้ตัวทั่วพร้อมรู้ไปรู้สภาวะมันปวดตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงตรงนี้วนกลับมาที่ลมตรงนั้นตรงนี้วนกลับมาที่ลมเนี่ยนั่นคือการรู้ลักษณะ เขาเรียกว่ารู้ลักษณะที่มันเป็น แต่อย่าได้ส่งความคิดออกไปหาคนนู้นคนนี้นะ ให้ระลึกรู้นี่ตรงนี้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 แล้วกลับมาที่ลมระลึกรู้ตรงนี้ตรงนี้กลับมาที่ลมระลึกรู้ภายในร่างกายของตัวเองเลยนั่นคือการรู้ลักษณะ เป็นยอดของกรรมฐานเหมือนกันนะ ทำสมาธิได้ดีชัดเจนมาก เราจะรู้ว่าความคิดเราชแวบไปไหม กำลังดูร่างกายตัวเองชแวบไปหาคนนู้นไหมชแวบไปเรื่องนู้นไหมชแวบไปเรื่องนู้นไหมอย่างเงี้ย มันจะเห็นอย่างนั้นนะถ้าหากว่าเรามีสติเราจะบังคับให้มันรู้อยู่ภายในกายของตัวเอง รู้อาการที่มันปวดตรงนั้นปวดตรงนี้เจ็บตรงนี้เจ็บตรงนั้นรู้อยู่อย่างนั้นนะ แต่เราจะไม่ปรุงแต่งมัน หลักสำคัญนะเราจะไม่ปรุงแต่งมันเพราะว่าตัวลัคนูนี่มันจะปรุงแต่งไม่ได้นะ มันจะไม่สงบ ถ้าคิดไปคิดปรุงแต่งนะถ้าถ้าหากว่ามันยังไม่เข้าที่จะไปพิจารณาอะไรไม่ได้นะ ตัวลัคนูสำคัญละเอียดปัญญาเยอะนะตัวนี้ปัญญาจะเยอะมาก ระวังให้ดีถ้าหากว่าเมื่อใดก็ตามที่ท่านยังอยู่ในร่างกายรู้รู้ไปรู้ไปรู้ไปอยู่ ไม่สามารถคิดถึงบุคคลอื่นได้รู้เฉพาะภายในกายของตัวเองเมื่อใดก็ตามที่มีจุดเด่นปึ๊กตรงไหนที่หนึ่งที่หนึ่งเนี่ย ดูให้มันชัดเจนทีนี้อ้าวอันนี้อะไรนะนี่ มองเห็นตัวเองมันจะมองเห็นเนี่ยนะมองเห็นนี่เลือดนี่เนื้อนี่หนัง ไหลลงไปเส้นเลือดเป็นหลอดแก้วกระดูกเป็นแก้วหนังเนื้อโอ้มันจะอัศจรรย์ของมันไปเอง นะดูลงไปทีนี้มันจะเห็น แต่ไม่ให้ปรุงนะ ยังไม่ให้ปรุงถึงขนาดนั้นยังไม่ให้ปรุงท่านจะต้องทำตัวนี้ให้ชำนิชำนาญก่อนนะ